สวัสดีครับ ผมริท The Star นะครับ วันนี้จะมาค้นกระเป๋าริทใช่ไหมครับ ก็ได้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
เริ่มจาก <laughs> รูปทรงกระเป๋าที่สะพายเป้ไปทุกงานแล้วนะครับ ไม่ค่อยเหมือนใครอยู่แล้ว เหมือนเด็กน้อยมาก แล้วก็จะให้ดูข้างในกัน มีนี่ มาแล้วนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับ เป็นกระเป๋า <laughs> เป็นกระเป๋าเล็กในกระเป๋าใหญ่ทีซึ่งไม่รู้ว่า จะพกมาทำไมนะครับ อันนี้เผื่อเวลาฉุกเฉินจะได้แบบว่าดึงเล็กๆออกไปเลยนะครับ ในกระเป๋าเล็กก็จะมีกระเป๋าตังค์นะครับ มีพวกแบบว่าเนื้อเพลงเวลาเราซ้อมคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ นี่กระเป๋าตังค์นี่ครับ มีเงินอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็มีพวกบัตรใบขับขี่บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีเนี่ยเวลาเช็คงานนะครับ ก็มี ตารางงานแล้วก็เวลาเรียนตารางเรียน อันนี้เป็นตารางเรียนที่เอามาเช็คกับตารางงาน มีเวลาไปเรียนไหมมีเวลาเรียนครับ เพราะว่าตอนนี้แบ่งเวลานะครับ เอาเรียนเป็นหลักนะครับ เอางานเป็นรองนะครับ แล้วก็ที่เอาตารางเรียนพกไว้เพราะว่าเราจะได้รับงานเลี่ยงกับเวลาที่เรามีเรียนนะครับ มียาอยู่ในนี้พาสปอร์ตตารางงาน พอแล้วไม่ให้ดูแล้วไปแล้ว